กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกท่านค่ะค่ะมื้อนี้กามาพบกับเจคำสามตัวเต็งที่เก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับนกอเนาะค่ะนกอนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่า ผู้ว่าวัยรุ่นมาหักเนาะค่ะ ผู้ว่าเด็กน้อยมามักนกอเนาะค่ะ ความฝันของนกอสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนกอพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะนกอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนกอค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนกค่ะ
อะไรครับ อะไรครับ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทาง มาติดตามเรื่องราวความฝันของนกอค่ะ นกอนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันว่าผู้บ่าวเด็กน้อยมาหลงมักเพิ่นค่ะ ภาพก็อาจสิมืดๆมัวๆแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชมมาฮอดค่ำค่ะ หลังจากที่เดินทางไปติดตามหลายตัวหลายคนมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะก็มาฮอดนกอนี่ก็สิค่ำมืดแหน่จักหน่อยค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของนกอนี่ฝันว่าจังไหนเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
ในความฝันว่าเจ้าของนั่น ย่างมามาทางใดดอกมา จำในความฝันย่างแล้วมันมายืนอยู่หน้าเรือนเจ้าของหน้าประตูเรือนนะ วันนี้ก็ย่างเข้าไปจักหน่อยหนึ่งว่าสิเข้าไปนอนโอ้ยอยากข่อยอยากนอนแท้ข่อยว่าสินอนเว้นมึงก็น่าว่า
ค่ะ
อยากนอน
ค่ะ
บัดนี้อยากนอนแล้วเป็นตัวของลืมชาร์จโทรศัพท์ว่าเอาโทรศัพท์ไปชาร์จไว้ก่อนว่าก็เลยเอาโทรศัพท์ไปชาร์จไว้ใต้ใต้โทรทัศน์น่ะ
ค่ะ
ใต้ทีวีไปสั่นแล้วมานอนบัดนี้ นอนแล้วหลับฝันบัดนี้ ฝันเห็นอันห้องเจ้าของข้างหน้าห้องหน้านี่เฮือนห้องโถงหม้องลงโทรทัศน์นะ มันมันมีมี ผู้บ่าวเด็กน้อย แล้วก็มีเตียงคนไข้คนมานอนครับมีหมออยู่คนหนึ่งใส่เสื้อขาวหันหลังให้นะ
หมอนั่นบ่
หมอหมอผู้ชาย
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นแนมเบิ่งมาทางข่อยบัดนี้ข่อยก็นอนฝันยามเว้นเด้นี่บัดนี้
ฝันสอนฝันแม่นบ่คะ
ฝันฝันซ้อนฝันในนอนลงแล้วแต่ก็ฝันน่ะ
ค่ะ
เพิ่นมักน่ะคือเพิ่นสิมักข่อยน่ะเพิ่นมักเพิ่นเห็นเฮ็ดโตกลับไปกลับมาอยู่กิ่งไปกิ่งมาแต่กิ่งบ่โดนดอกนะ ง่ายๆอยู่นี่ครับพลิกหัว บัดนี้หมอก็เฮ็ดมือจังเฮ็ดเฮ็ดจังซี่อยู่จักเพิ่นเฮ็ด <laughs> เพิ่นเฮ็ดมือจังซี่
เพิ่นเฮ็ดจังไดก่อ แล้วก็ยกขึ้นสูงๆนี่
เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจัง แต่เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นหมอน่ะ
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆในคอเพิ่นในคอคนไข้น่ะ
ค่ะ
คนเจ็บในเตียงคนโรงพยาบาลน่ะ
ค่ะ
แต่อยู่ในเรือนข่อยเลยเด้ มันอยู่ในเรือน เตียงคนไข้ห้องคนไข้นั่น
ค่ะ
แม่นมานี่ก็ เพิ่นก็ลงมักเพิ่นหันเฮ็ดหูเห็นข่อยข่อยในความฝันนั่นน่ะ
ค่ะ
นอนกลางเว็นน่ะนะ
ค่ะ
มานี่ เพิ่นก็หันมาเพิ่นมักน่ะข่อยบ่มักบาดนี้เอามีดดาบตีบัดนี้ฟันในใต้คอเพิ่นลงมาแต่ก็บ่บาดบ่มีเลือดฟันในด้านด้านหลังซี่โครงด้านหลังอีก เลยลงมาน่ะซี่โครงด้านหลัง เลือดก็บ่ออกอีกบ่มีเลือด
บ่เข้า
ในความฝันมันมันเข้าอยู่แต่ก็บ่เข้า คือบ่เข้า
ฟันถูกอยู่แต่ว่าบ่เข้า
แต่ว่าบ่เข้าว่าเลือดบ่ออกบ่มีเลือด
ฟันถูกทั้งสองเทื่อแม่นบ่
ฟันถืออยู่ท้อง
แต่ว่าบ่มีเลือดออก
แต่ว่ามีเลือดเด็กน้อยนั่นก็บ่ตายคือกันบัด
อืม
ในความฝันว่าโอ้ยยายอันนี้คือมาฟันข่อยเจ็บแท้มันก็น่าเพิ่นว่าตีอันนี้ก็ ตียายอันนี้เนี่ยคือก็น่าเพิ่นว่าแต่เพิ่นก็บอกมาจะจะข้าวนึงบาดนี้นอนหลับนี่แต่ข้าวนึงยินเสียงโทรศัพท์โทรบัดนี้
ค่ะ
โทรมาโทรมากิ้งกิ้งกิ้งมาบัดนี้ตัวของปุ๊บปั๊บวุบเสียงโทรศัพท์ลุกขึ้นบัด บัดนี้ไปไปมึงโทรศัพท์โทรศัพท์นั่นซาดนั่นลืมลืมขวลืมหงายบัดนี้มันคว่ำอยู่น่ะคว่ำลงสิ
ค่ะ
มันไม่ได้หงายขึ้นน่ะ
ตัวนี้บ่ได้ฝันบ่คะ
แต่นี่แต่นี่แต่นี่ไม่ได้ฝันในความฝันแต่นี่ลุกแล้ว
อ๋อตัวนี้ ตัวนี้ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วนะ
ค่ะ
บัดนี้ก็ ฟิกพลิกขึ้นบัดนี้ สายเพิ่นน่ะจักสิกดตัวใดกดพี่ก็ตกใจยาตกใจเจ้าของบัดนี้ จะจะกดมาถือเบอร์ถือเลขจะกดตัวใดสายมันก็พันบัดนี้ลงโงกแล้วไงเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังอยู่บัดนี้สายโทรศัพท์นั่นแบบ
ค่ะ
ค่ะ
แม่นบัดนี้เกี่ยวเห็นกดมาถือเลขสองกับเลขศูนย์ เลขสองตัว
ตัวนี้ฝันบ่
เออตอนนี้ตื่นแล้ว
ฝันเนาะ
ตื่นแล้วตอนนี้
บ่ได้ฝันค่ะ
ตื่นตื่นแล้ว
ตื่นแล้วนี่ก็ บัดนี้ แกแล้วบอกบอกพอผัวเจ้าของน่ะบอกว่าเฮ้ยเท่าอันนี้มาว่าอันนี้ถอดเสียบถอดปลั๊กโทรศัพท์ให้ข่อยแน่ว่าน่ะ
ค่ะ
มันพันกันลงมันเง่งเด้เกี่ยวหนาเกี่ยวหลังอยู่บัดนี้
ค่ะ
เออมันนี่กดได้ มันถือเลขสองกับเลขศูนย์บัด บัด
เลขสองก็เป็นเลขศูนย์
เลขสองก็กดได้แต่เลขสองกับเลขศูนย์มันกดบ่ถือมันตกใจญาตินะมันตกใจแบบเขาโทรมาเอากดบ่เป็นบัดนี้
สิกดรับ
สิกดหลับน่ะนะ
กดบ่ถูกผัดไปกดถูก
ค่ะค่ะ
กด
ตัวเลข
ถึงตัวเลขเลขสองกับเลขศูนย์บัดนี้
ค่ะบัดนี้มาเข้าเรื่องตัวเลข
ค่ะ
บัดนี้ก็บอกผัวว่าเฮ้ยมาถอดปลั๊กโทรศัพท์ให้คอยแน่คอยว่าน่ะ
เนาะน้ากอเนาะ ค่ะ
ค่ะ
อืมโทรศัพท์ข่อยซื้อสักซุมื้อนี่เด้
ค่ะค่ะ
ข่อยซื้อหกพันเด้
ค่ะ
แม่นในเบอร์โทรศัพท์ข่อยเคยฝันเด้ มานี่ก็
ถือบ่
ถือเด้ล่ะหกสี่ในขายมัน
ค่ะ
เออมันนี่ก็ลูกลูกเพิ่นมากดให้มันก็ถอดให้ปลั๊กให้มันตกใจตื่นขึ้นมาหูเมื่อ ในความฝันน่ะ ก็เลยลุกขึ้นโอ้ข่อยฝันก็เลยตื่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เออ ก็บ่บ่ยาวปานใดฝันน่ะ
ค่ะ
เลยรู้สึกโตน่ะ
ค่ะโซไปโซมานักกอเพิ่นก็หลงสนเนาะค่ะเพิ่นว่าบ่แม่นฝันแท้จริงกันเพิ่นนักกอฝันบ่ทันได้
แต่ แม่น เออ
จบเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ ฝันบ่ทันจบ
นอนฝันน่ะใน
ค่ะบัดนี้ ค่ะมันมาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะน้ากอเนาะ
ตัวเลขนี่ก็คันคันเป็นโทรศัพท์นี่ก็ซื้อเลขถ่ายมันก็หกสี่
หกสี่
เลข เลขท้ายโทรศัพท์หก
แม่นหกสี่
ถ่าย
สี่
บ้านนี้นะก็อย่าลืม
โทรศัพท์เพิ่นบ่
กดไปมันได้เป็นแต่เลขศูนย์กด
เออ
สองศูนย์
เลขสองก็เป็นเลขศูนย์
ได้ ได้เลขได้เลขสองได้เลขสองกับศูนย์
ได้เลขสองกับศูนย์
ได้เลขสองกับเลขศูนย์
ค่ะ ตัวนี้ก็บ่ลืมเนาะ
อ่าเออจ้า
ค่ะ
บัดนี้โทรศัพท์นั่นก็หกสี่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคันมีทางหน้าสามโตวก็มีเลขเจ็ดนำน่ะ
มีเลขเจ็ดนำ
เจ็ดหกสี่
เจ็ดหกสี่
ค่ะ
ถ้าโทรศัพท์อยู่เทิงน่ะเทิงตู้โทรทัศน์น่ะ
ค่ะ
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 มันก็เลขเทิงจ้ะ
ค่ะค่ะ
ปกติแล้วผู้บ่าวมามักนี่ก็
หนึ่งสี่คือเคยฝันตะกี้ก็มามักสี่คนน่ะว่าน้ำเป็นทาง
หนึ่งสี่เนาะ
ค่ะค่ะ
เป็นหวย
ค่ะเนาะ
มันยิ่งคนหนึ่งบ่ใช่สี่ก็ออกหนึ่งสี่ตะกี้เนาะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าฝันความรักก็ออกสี่สี่เนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เออแม่นจ้ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลข
ก็ ในความฝันนี่ก็สี่สามต้นเจ็ดหกสี่เด้อเจ็ดหกสี่
ค่ะ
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 แม่น
สามตัวนะก็กับมักเจ็ดหกสี่เนาะ
หนึ่งสี่ กับ มีเออจ้ะแล้วหนึ่งอีกก็สี่เนาะสี่สอง
หนึ่ง ค่ะ
จ้ะเขียนสี่สองเด้อ
ค่ะ เจ็ดหกสี่สี่สองเลขของนะโก
เจ็ดหกสี่หนึ่งสี่
ค่ะสองศูนย์เนาะ
สี่สอง
สองศูนย์
ค่ะ ให้
สี่สอง
ค่ะ
ให้หมุนเอาเนาะนะโกเนาะ
จ้าหมุนเอาลองหมุนผ่าน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะจ้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่เนาะหนึ่งสี่จ้า
ค่ะ ค่ะหนึ่งสี่ลงแล้วค่ะนกค่ะ
จ้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนกหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่
ค่
ค
ะ
ขอบคุณค่
ะขอบคุณค่ะ
่ะ ขอบคุณค่ะ
ะ ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของนกอเนาะค่ะนกอนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าเด็กน้อยวัยรุ่นมาหักเนาะค่ะมามักเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม
จ้า
เพิ่นก็ฝันเห็นแต่เด็กน้อยมามักเพิ่นว่าเนาะค่ะตัวเลขของเพิ่นก็หกสี่สองศูนย์เจ็ดหกสี่สี่สองหนึ่งสี่สี่หนึ่งค่ะ สิบเจ็ดมกราสองห้าหกเจ็ดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ